จัดงานเนี่ยมีสองแผล แผลถลอกกับแผลลึกเอาผมพูดตรงๆ คือแผลลึกเนี่ยก็คือเป็นแสนเป็นล้าน แผลถลอกก็คือหลักหมื่น
ครับ
แต่ว่าคือวันนี้ผมกับนุกอะเราพอมีกำลัง พอเราพอมีกำลังแล้วอะเพลินว่าบังเอิญพอเราผมกับนุกพอเราสนิทมาเรื่อยๆอะ
ครับ
เรามีภาพเดียวกัน คือเราอยากจะพัฒนา
วงการให้มันให้มันให้มันโตแบบเมืองนอกสักที
วงการเราอะ คือให้ให้มันโตแบบเมืองนอกไม่ได้เพื่ออะไรนะครับ ที่เมืองนอกเนี่ยเขาจะเรียกว่าศิลปะนำเศรษฐกิจ บางที่เขาใช้เพลงนำเศรษฐกิจ เราเราคิดถึงประเทศโมนาโคนะ รู้จักโมนาโคไหมโมนาโคประเทศเขาเนี่ยวิ่งรอบเกาะคือประเทศโมนาโคเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในโลกนะครับเขาใช้มอเตอร์สปอร์ตนำเศรษฐกิจ
ประเทศเล็กนิดเดียว
ประชากรโมนาโคนี่มีแค่ไม่กี่หมื่นคนนะ
ครับ
แต่แบบว่ารวยขนาดไหน คนทั่วโลกต้องไปโมนาโค
แข่ง F1
ใช่ เพราะว่าเขาเขาใช้มอเตอร์สปอร์ตนำเศรษฐกิจถูกไหมครับเอ่ออย่างอย่างอย่างในผมอย่างเกาหลีอย่างเงี้ย เกาหลีเขาจะจัดงานเทศกาลศิลปะโหไม่รู้กี่ครั้ง เพื่อดึงนักลงทุนอ่าผมยกตัวอย่างอย่างมันมีงานงานหนึ่งเนี่ย มันชื่อกวางจูเบียนาเล่กวางจูเนี่ยมันเป็นจังหวัดเหมือนแบบว่า ไม่มีใครไป
ครับ
ปรากฏว่าเขาอะไปจัดงานศิลปะที่นู่น ทุกคนก็ต้องไปที่นู่น พอคนไปที่นู่นแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ทุกอย่าง
หมุนเวียนเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจนี่ทุกอย่าง ผมพูดจริงๆนะงานงานเล็กๆของเราที่เราทำเนี่ยนะครับอ่าเราใช้โรงแรม เราใช้บริการอาหาร น้ำมันกาแฟ
มันก็เอาเศรษฐกิจไปสู่ชุมชน
จริง ๆ นะ ผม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 กับนุกอะจัดงานที่จังหวัดเพชรบุรี สนามแก่งกระจานเซอร์กิต คุณป้าเจ้าของงานเดินมากอดผมอะเออ บอกว่าเอ้ยขอบคุณพัมกับนุกมากเลยนะเขาบอกว่าตั้งแต่ต้นเดือนมาจนถึงวันเนี้ยเขาเพิ่งมีสอง
ของลุมไนท์
สอง room night อะแล้วเราไปทีสี่สิบห้องหกสิบห้อง อย่างเอ่อไม่ต้องพูดถึงงานที่บุรีรัมย์อะครับ
ครับ
เป็นพันห้องนะครับ เป็นพันห้อง
แล้วก็ต้องบอกว่านอกจากนั้นเนี่ยเอ่อการเตรียมรถของพวกเราของเพื่อนๆของคนที่พอมีกำลังเนี่ยเวลาเขาเตรียมรถไปงานเขาเข้าอู่
เออ ใช่
ก็หลายคนพูดว่าอู่เต็มหมดต้องต้องต้องจองคิวอู่กัน
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยาง อืม
พอคนเห็นรถคลาสสิกมากมีความอยากได้มาก มันก็เกิดความเลเซว่าราคามันก็ขึ้น
อืม
ครับ
คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถขายรถ มันก็มีกำไรมันก็มีรายได้อยู่ได้ตรงนั้น
คนคนเขามาถามว่าผมกับนุกได้อะไร
ได้อะไร ผมได้ความสุข
ได้ความสุข ถูกป่ะ
แค่นั้นเอง นี่ไม่ได้เตรียมกันต้อง
เออ
อยากจะบอกพี่ว่า
ผมผมได้ความสุขแล้ว
ทุกคน
ผม fulfill need ผม
ผมว่าคนเยอะครับที่เขารับทราบในสิ่งที่พี่ทำแล้วก็อยากให้กำลังใจพี่คือ
เออ ครับ
คือสิ่งที่พี่ทำมันดีมากแล้วก็ไม่อยากให้ท้อนะเพราะว่าผมว่าพี่ผมผมเชื่อว่าพี่ต้องเจอ
ก็
แรงกดดันอะไรค่อนข้างเยอะ
ประจำครับประจำ
ครับ